ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีวัยรุ่น Xadv นะครับคนนี้ก็อัพขึ้นมานะครับ อัพขึ้นมาจาก ADV 350 นะครับ เพราะว่าออกทริปแล้วรถสายพานบางทีมันก็ไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับบางคนนะครับ ผู้ขับขี่คนนี้น้องคนนี้รูปร่างค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เหมาะสำหรับที่จะใช้เครื่องยนต์ใหญ่ๆนะครับ ระบบขับเคลื่อน ดีๆนะครับ โซ่เนี่ยสายพานผมว่าบางทีมันก็เป็นจุดเปราะบางนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ขนเยอะไม่ได้อะไรเยอะ ผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับ ขี่แถวบ้านผมว่าใช้ได้ แต่ถ้าขี่ยาวขี่ไกลบรรทุกเยอะอะไรเงี้ยสายพานมันก็ เป็นจุดรับโหลดนะครับ อันนี้ก็นานาจิตตังนะ คือตามสเปคแล้วสายพานมันก็2 ปีเปลี่ยนใช่ไหมฮะ บางคนเปลี่ยนทุกปีนะครับ น้องคนนี้เปลี่ยนทุกปีเหมือนกันแต่สายพานขาด นะครับ ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่าไม่เอาละเขาขายแล้วเขาไปออก Xadv ดีกว่า เพราะว่าขับเคลื่อนด้วยโซ่ พามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ คันนี้ผมยังไม่ได้ถอดไม่ได้ทำใดๆนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวบูชนะครับ ตัวบูชล้อ <coughs> จะถูกแกนล้อยันเอาไว้นะครับ จากคันที่เคยเป็นประเด็นที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับ เขาหาว่าผมไขแน่นเกินไปทำให้บูชมันไม่มาชนอยู่ตรงที่ควรจะเป็น เขาคิดว่าอย่างนั้น นะครับ แต่ว่าผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปหนึ่งว่า แกนล้อ <coughs> มันจะต้องยันบูช บูชจะต้องไปยัน ล้อนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะต้องสุดนะครับ จะต้องสุด ไขมาจะต้องสุด ถ้ามันไม่สุด มันก็คือไม่แน่น มันก็คืออันตรายนะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่ง นะครับ ว่าการประกอบล้อมันต้องไขแน่นนะครับ ส่วนรถคุณขับไปแล้วคุณจะ error เกียร์คุณจะมีปัญหา traction คุณจะมีปัญหา พอรถคุณใช้งานมาแล้ว 10,000 20,000 โล ไม่เกี่ยวกับร้านนะครับ ผมทำโช้คนะครับ ผมไม่ได้ยุ่งกับเครื่องยนต์ ไม่ได้ยุ่งกับ อุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆ นะครับ เซ็นเซอร์ผมไขให้นะครับ มีส่งการบ้านให้ดูนะฮะ รถทุกคันที่ผมทำเนี่ย ลูกค้า <coughs> มีการบ้านนะครับ ผมส่งงานรายละเอียดให้ดูว่าผมทำอะไรบ้าง ผมไขน็อตจุดไหนไปบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะลืมไขนะครับ ลูกค้าเนี่ยดูอยู่แล้วครับ สมัยนี้ผมบอกเลยเขาดู นะครับ นับเม็ดเลยแหละไขมีกี่เม็ดนับทุกจุดหรือเปล่าครบไหมนะครับ เดี๋ยวเราลงมือถอดโช้คหน้านะคันนี้มา setting โช้คหน้านะติดตั้งชุด Cartridge นะครับ ของ Yss นะครับ ตัวนี้ดีนะฮะ ราคาน่ารักน่ารักนะ 19,400 รวมทุกอย่างนะครับ น้ำมันเป็นของ Ohlins นะครับสำหรับน้ำมัน Cartridge เลยนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งแล้วก็ปรับเซตให้เหมาะสมกับน้ำหนักนะครับ อันนี้ผู้ขับขี่นี่ body ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ต้องปรับเซตให้เหมาะ นะครับ แล้วแกะกล่องใส่เลยนะครับ ใส่ผิดหรือเปล่า น้ำมันมั่วหรือเปล่า ถ้าเกิดถูกนี่บอกเลย โดนน้ำมันคุณภาพ ไม่ดีหรืออาจจะโชคร้ายโดนน้ำมันไฮดรอลิกเลยก็ได้นะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้าของ Xadv นะฮะ อันนี้เราก็ถอดชุด Cartridge ของเก่า ออกมาเลยนะครับ เพราะว่าชุดนี้เราจะไม่ใช้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ แล้วก็คิดว่าไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปเสียเงินเยอะๆ ในการที่เราจะได้ปรับค่า preload และ compression เพิ่มขึ้นมา ก็สามารถที่จะอัปเกรดสปริงอย่างเดียวได้นะครับ ก็เป็นสปริงของ Yss เช่นกันนะครับ คุณภาพดีนะครับ คุณภาพดีผมติดไปเยอะละนะครับ ติดไปเยอะละ ก็ส่วนใหญ่ก็จบที่ step นี้กันนะครับ ถ้าอยากได้ฟังก์ชันการปรับแล้วก็มีงบประมาณนะครับ ก็ ขึ้นมาที่ชุด Cartridge ก็ดีนะครับ ก็สามารถที่จะปรับค่า compression ได้ด้วยนะครับ ปรับค่า preload compression นะครับ ไปครับลงมือ setting ลงมือประกอบกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเซตน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะครับ เป็นน้ำมันสำหรับ Cartridge นะครับ ไม่ใช่น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ย้ำนะครับ บางคนเนี่ยเห็นแก่ราคาถูกนะครับ โดนน้ำมันไฮดรอลิกมาสุดท้ายก็ต้องมาแก้นะครับ กลายเป็นว่าทนไม่ได้ เพราะว่ามันไม่นุ่ม แล้วก็ต้องมาเสียเงินรอบสองนะครับ ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะครับ ว่าทำไมถึงราคาสูง ถ้าเราไปเทียบกับร้านที่ใช้น้ำมันไฮดรอลิก เพราะว่าค่าวัสดุ มันถูกมากนะฮะลิตรละ100นะครับ น้ำมัน Cartridge เนี่ยลิตรละ1,000กว่าบาทเลยนะครับ ถ้าเราเอาไปเทียบตรงนั้นมันก็เหมือนกับว่า เอ้ย น้ำมันโช้คแพง ซึ่งจริงๆแล้วคุณใช้ของระดับพรีเมียมเนี่ยคุณต้องใช้ของให้มันถูกต้องนะครับ อย่างจาระบีก็เหมือนกันนะครับ ทาตรงไหนตรงไหน มันแยกชิ้นแยกจุดกันเลยนะครับ ร้านบ้านๆนะโบราณกาลนะครับ ช่างโบราณยุคผมเนี่ย ถังเดียวครับ ทาแม่งทุกอย่าง <laughs> ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ต้องแยกกันน้ำมันโช้คก็เช่นกัน เบอร์นั้นเบอร์นี้ใส่สำหรับโช้คอะไรอะไรนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราติดตั้ง Cartridge เข้าไปเรียบร้อยนะครับ Cartridge ของ Yss นะฮะ ตัวนี้ก็ สวยนะ ไม่ได้สีโดดเป็นแหลนอะไรมากนะครับสำหรับคนนี้ต้องการความเรียบนะครับ ก็ดูไม่ฉูดฉาดเกินไปนะครับ ประสิทธิภาพก็ ถือว่าดีนะครับ ในราคาที่ไม่เกิน 20,000 ผมว่าโอเคนะเขา ทำได้ดีนะครับตั้งราคาได้ชาญฉลาดนะครับ เนื่องจากว่า Ohlins แล้วก็ Andreni เนี่ยราคาจะแพงกว่านี้ค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็จะได้ความสูงเพิ่มขึ้นอีก1นิ้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการความสูง ก็ต้องเลือก2ค่ายนั้นนะครับ ถ้าต้องการแค่ความสูงระดับเดิมนะครับ แล้วก็ปรับ compression rebound preload ได้ก็แนะนำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดีนะครับ จบนะครับ สั่งซื้อติดตั้งที่ร้านได้นะครับ ราคา 19,400 นะครับ รวมทุกอย่างนะครับ นะครับ ติดตั้งใส่รถกัน เราติดตั้งโช้คเข้าไปแล้ว นะครับ ไขด้วยมือนะครับ ทุกจุดนะครับ จะไขแค่ สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมากดอีกทีหนึ่งด้วยประแจ torque นะครับ การประกอบรถ1คันนะครับ มาตรฐานของผมนะฮะใช้ประแจ 3 ขนาดนะครับ ตาม แรงของน็อตจุดนั้นๆนะครับ ประแจแต่ละตัวก็จะมีค่า torque นะครับ ที่เหมาะสมนะครับณจุดนั้นๆนะครับ เล็กกลางใหญ่ ไม่ใช่ว่าตัวเดียวครอบจักรวาลนะครับ หลายๆร้านเขาก็ใช้หลักการนี้นะครับ อันนี้เอามาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นบูทรองคาลิเปอร์เบรกนะครับ อย่าทำหายนะครับ บางคนไปถอดนะครับ ถอดแล้วมันใช้งานมานะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม มันไม่ได้ แข็งแรงมากนะครับ มันอาจจะหลวมแล้วก็หลุดออกจากเบ้านะครับ เวลาใส่ก็ต้องตรวจเช็คนะครับ บางคนเป็น พ่อบ้านใจกล้านะครับ DIY เอง เปลี่ยนผ้าเบรกเอง ก็อย่าทำตัวนี้หายนะครับ ตัวนี้มีความสำคัญนะครับ ช่วยประคองตัวคาลิปเปอร์นะครับ ให้มันอยู่ในบาร์ นะครับ เสร็จแล้วก็ทาน้ำยากันคาย แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไข torque อีกทีหนึ่งนะครับ
จอดบริเวณ
วันนี้เราก็
นะครับ
ไขแน่นแล้วนะครับ
ตู้ไข่ 30ถึง
ตัวนี้อย่าเพิ่งไขแน่นนะครับ
31นะ
เราไข
ต่อแถวเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
น็อตเพลาล้อก่อนนะครับ
เพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะเอาทองมาคืน
ก็
นะครับ
แน่นนะครับ
ตอนนี้ในร้านเนี่ย
เดี๋ยวผมพามาดูบูท
ก็ต้องบอกว่ามีประชาชนเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมาก
นะครับ เห็นไหมฮะ เพลาล้อ
นะครับคุณผู้ชมนะผมขออนุญาตพากย์เสียงก่อนนะ
นะครับมันจะมายันบูทแล้วบูทจะไปชนล้อนะครับ เกลียวมันจะเข้ามาสุดด้านนี้
จอดนะคือรถของประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะ
นะครับ บูทก็จะชน นะครับ
เอาทองมาคืน
เข้าใจใหม่นะครับ
นะครับแล้วก็
สำหรับคนที่มีปัญหากับผมนะครับผมก็
ในร้านเนี่ย ก็บอกว่า
ไม่รู้ว่าเขาไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินชมดูนะครับ
มาบอกว่าผมไขแน่นเกินไปทำให้บูทมันไม่ชน กับตัวกระบอกโช้ค ถ้าชนกระบอกโช้คได้แปลว่า ไขไม่สุด
เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดแป๊บเดียว
นะครับ อันนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไข torque น็อตล็อกเพลานะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ประแจ ตัวกลางนะครับ
ที่เข้ามาฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ตามที่ทางคุณเบียร์ประกาศไว้ใครที่จะเอาทองมาคืนเลยโดยเฉพาะตัวผูกยึด
3/8 นะครับ
ที่มีการซื้อไว้นะครับให้เอามาคืนก็ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าเมื่อวานที่ออกรายการโหนกระแสไปแล้วเนี่ยนะครับ
ไขคาลิปเปอร์เบรกนะครับ
ถึง3จุดเนี่ยถ้าย้อนไปยาวถึงนู่นฮะตอนนี้รถเริ่มติดแล้วนะครับเริ่มจะไปจอดฝั่งตรงที่มีการซื้อเนี่ยนะครับ ทยอยเดินทางเอาทองมาคืนหลังจากที่เมื่อวานทางคุณเบียร์ประกาศใน รายการของเดี๋ยวนี้เป็นอะไรครับพี่ คือเทียมเหรอครับตอนนี้เอามาคืน หมดเลย คืนทุกอย่างคืนให้เขารู้สึก
น็อต ตัวเซ็นเซอร์นะครับ
เนี่ยถือมาเป็นถุงเลยฮะ
เบอร์8นะครับ
รถ
ไขดีๆนะครับตอนนี้เกี่ยวนิดเดียวเองนะครับ
ขอบคุณมาก เนี่ยถือมาเป็นถุง
ไขทอนน็อตแผงคอนะครับตัวนี้เป็นเบอร์10นะครับก็จะไข บนล่าง sequential นะครับ ก็ใช้ประแจขนาดเล็กนะครับเพราะว่า น็อตมันแค่เบอร์10ถ้าเราไปใช้เบอร์ใหญ่ๆนะค่า torque เกินนะครับน็อตขาดนะครับ หรือว่าไขแรงแต่ยังไม่ขาดก็จะบีบกระบอกโช้คบุบนะครับเป็นรอยนะครับกระบอกโช้คเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นรอยง่ายมากนะครับ
แน่นร้านนะคุณผู้ชม
ฝั่ง ซ้ายนะครับกระบอกฝั่งซ้ายก็ไขเรียบร้อยนะ
การ
คันนี้ก็มีกันลมด้วยนะครับ
ผู้เสียหายท่านหนึ่งเนี่ย
หลักการใส่ก็คือถอดอะไรมานะครับผมจะมีถาดแม่เหล็กไว้รองนะครับ
แล้วใส่ชุดด้วยนะ
ถ้า
ซึ่ง
ประกอบ
พอซื้อไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าพอไปขายแล้วมันขายไม่ได้ราคาพอออกรายการ
จนหมดนะครับ ก็คือสมบูรณ์นะครับ ถ้ามีเหลือ <laughs> แส
นั้นเนี่ยคุณเมื่อวานนี้สิครับ
ดงว่าเราขาดอะไรไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้หลักการนี้ได้นะครับสำหรับ
คุณเบียร์เลยนะว่าเนี่ยขอคืน คุณเบียร์ว่า
สายฝึกหัดทำ service อะไรเงี้ยก็หาอะไรมาใส่นะครับ
ซื้อราคาที่เรา
ใส่เป็นกล่องลึกๆหรือว่าถาดเป็นแม่เหล็กก็ดีนะเผื่อเตะน็อตกระจายนะครับ
พวกขายของออนไลน์เนี่ย ทองปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันไม่เหมาะกับร้านซึ่งสร้างความเสียหายไปเยอะมากนะคะ ก็ ประชาสัมพันธ์ให้ร้านหน่อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อบินออกนอกประเทศ ไม่มีเหตุผลใด ๆ เลยที่เราจะต้องบินออกนอกประเทศนะคะ เพราะเราไม่ได้ฉ้อโกงหรือว่า
อันนี้ก็เป็นโช้คที่เรา ติดตั้งชุด Cartridge เข้าไปนะครับ setting ค่า rebound compression นะครับ ค่า preload เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ เพื่อนๆได้ฟังเสียงนะครับว่าโช้คมัน มีเสียงน้ำมันวิ่งผ่านวาล์วยังไงถ้าเรา ใช้ น้ำมันไฮดรอลิกจะไม่ได้ยินเสียงนี้นะครับ
เป็น
ก็จะเซตไว้ให้ค่อนข้างหนึบนะฮะกระชับกระชับนะครับ เดี๋ยวลองให้เจ้าของได้ ทดลองนะครับ ขี่แล้วก็ปรับเซตจนกว่าจะ พอใจนะฮะแล้วก็ค่อยส่งมอบรถก็สนใจมาตรฐานประมาณนี้นะครับ ก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ Banna Garage นะครับ อยู่รังสิตคลอง4นะครับ เซ็ตโช้คด้วยน้ำมันโช้ค Ohlins นะครับ ติดตั้งมาตรฐานนะครับ โช้คจะมา ยี่ห้ออะไรผมใช้ Ohlins หมดนะครับ ขออนุญาตเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับ อาจจะขัดใจ นะครับ โอโปแอนเดนี่อะไรพวกนี้ผม Ohlins หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันสำหรับ Cartridge นะครับอันนี้เราก็ปรับ ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้เจ้าของได้ทดสอบกันนะครับว่า ความนุ่มความอะไรมันจะประมาณไหนนะครับ เนี่ยเสียงเนี้ยได้ยินไหมแรงๆเลยไม่เป็นไร เนี่ยแหละ นี่คือใช้น้ำมันถูกประเภท ใช้น้ำมัน Cartridge